วันนี้อากาศจะร้อนนิดนึง นะครับ แต่ก็ ต้องขอขอบคุณพวกเรานะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่
และดูทุกท่านทำ กล่าวคำปฏิญาณนะครับแล้วก็ทำพิธีมอบหนังสือ นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าได้เดินทางมาถึงณลานพระบรมรูป เตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมดแถว ตรง
เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ลอยตาม เยื่องพระยุคลบาท ยึดหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง ความสามัคคี ในทุกหมู่เหล่า เพื่อพระมหากษัตริย์ ให้ดำรงอยู่ คู่แผ่นดินไทยตลอดไป ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายก เทศมนตรีนายกองค์การ บริหารส่วนตำบลที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ ทางท่านนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อยากจะฝากทุกท่านในณที่นี้ว่าชาติไทยของเราบ้านเมืองของเราเนี่ย อยู่มาเป็นพันๆปีตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัยให้ทุกท่านเนี่ยทำความเข้าใจ กับมวลชนลูกหลาน ของพวกเรา เดินทางกลับภูมิลำเนา ด้วยความปลอดภัย ขอให้เสด็จพ่อร.5พระปิยมหาราช ทรงปกป้องรักษา
ครับก็ ในนามของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดตราดขอขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ขอ อนุญาตท่านผู้